สวัสดีครับผมภุชงค์โยธาพิทักษ์สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในครัวครับมาทำความรู้จักกับคำว่าชำแหละครับ ชำแหละเนี่ยเราต้องทำไงครับ
ชำแหละก็คือต้องกรีดก่อนครับ แล้วก็การผ่าเพื่อเอาชิ้นส่วนต่างๆไปทำอาหารครับ
คำว่าชำแหละในความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานหมายถึง เลาะเนื้อออกจากกระดูก แล่และแบะออกเฉือนเป็นชิ้นๆเชือด ตัดแยกออกเป็นส่วนๆเช่นชำแหละเนื้อสุกรชำแหละศพครับ
ผ่าชำแหละไงหั่น
หั่นปลาชำแหละเนื้อ
การหั่นแยกชิ้นส่วนขายอะไหล่แยกถ้าเป็นรถ
เขียงหมูเลยครับ ขายเนื้อหมูชำแหละเนื้อขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผ่าแล้วก็แหวะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
ชำแหละหมูชำแหละเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อเราก็เหมือนแบบ เอามีดนะคะใช้อุปกรณ์ผ่าชำแหละอะไรอย่างเงี้ย
ในปัจจุบันครับได้มีการนำคำว่าชำแหละไปใช้กันอีกหนึ่งความหมาย ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครับเราไปชมกันครับว่าคนทั่วๆไปนั้นเขาใช้คำว่าชำแหละในความหมายอะไรครับ
ขยายความอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็การสืบสวนไง ชำแหละ
ผมว่าเป็นการแจกแจงถึงเรื่องรายละเอียดของสิ่งนั้นๆมากกว่า
เปิดโปง ตีแผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีแผ่พวกข้อมูลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมนะครับใช้กันให้ถูกเขียนกันให้ถูกต้องด้วยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้รายการสายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ